ามว่าการรณรงค์หาเสียงของเพื่อไทยนะครับบางครั้งบางโอกาสกับภูมิใจไทยเนี่ยอาจจะมีลักษณะของเหมือนกระทบกระทั่งกัน เช่นการรณรงค์ว่าไล่หนีไล่หนูไล่ ไม่ใช่ไล่หนีนะ <laughs> ไล่หนูตีงูเห่ามันเป็นภาพของการรณรงค์เพื่อให้ได้มาซึ่งคะแนนเสียงเลือกตั้งนะครับ กิจกรรมแต่ละครั้งจัดบนวัตถุประสงค์ นะครับวัตถุประสงค์ที่เกิดขึ้นในขณะนั้นๆมิติทางการเมืองนะครับเราไปขอเสียงสนับสนุนจากพี่น้องประชาชน เราไม่เคยประกาศว่าเราเป็นศัตรูกับใครนะครับเราเป็นคู่แข่งกันจริงเทคนิคการหาเสียงวิธีการหาเสียงต่างฝ่ายต่างมี อันนี้ เรียนด้วยความเคารพนะครับว่าเราไม่เคยคิดว่าเป็นศัตรูกันนะครับ โดยเฉพาะเพื่อไทยเนี่ยไม่เคยคิดว่าเป็นศัตรูกับใคร แต่ทุกพรรคเป็นคู่แข่งทางการเมืองกัน หลังจากที่ยุติ จากการมอบอำนาจในวันเลือกตั้งของพี่น้องประชาชนพี่น้องประชาชนตัดสินใจแล้วว่ามอบอำนาจให้ใคร นะครับหลังจากนั้นเราก็มาทำหน้าที่ตามที่เขารับมอบอำนาจ